ครับผมขอบคุณแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องพี่น้องเชียงพี่น้องอุดรธานีแฟนๆทั่วประเทศสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเอาวันนี้รายงานตัวกับพี่น้องได้เป็นทางการครับหมอลำเสียงนกพงศกรอลังการโชว์นะครับผม ตั้งวงนี้ขึ้นมารับรองเจ้าภาพนะครับที่มีงบประมาณบ่เกิน300,000เริ่มต้นที่230,000นะพี่น้องเด้อราคาเป็นกันเองครับวันนี้สิให้แดนเซอร์ของเรารายงานตัวความในยูเนีย ชอบอะไรอวัยวะ น้อง น้อง ชอบโชว์อวัยวะ สุดท้ายน้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ น้องชื่อชอบแต่อวัยวะ
วันนี้ผมหนูหนามาก
โอ้ แต่ละคนเนาะ
ใช้
อันนี้คือแดนเซอร์นะครับนกพงศกรนะครับเป็นคอนเสิร์ตนอกรูปแบบนะครับภาษีเพลงก็เป็นน้ำนะครับผม
ใช้รองพื้นยี่ห้ออะไร
น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
ไปใช้
ตื่นใส่สันเจอแบบโดนลักติกา ทำหน้าดีหนึ่งสองสาม
เอาขึ้นมาวันนี้กับพิมพ์เข้าไปเขาไปใน Facebook พิมพ์เข้ามาหมอลำอลังการโชว์เข้าไปในเพจซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจในน้ำเด้อพี่น้องครับทั้งมีให้พี่น้องเบิงทางช่องหมอลำอลังการโชว์พร้อมกับค่ายเพลงเป็นหนึ่งทางช่อง
ครับ ครับ
YouTube ด้วยนะครับทางพุ่นแมนผู้ใดพระเอกต้น
ครับ
กมลชัยนะครับบอมเบอร์อธิปัตย์น้องฮาร์ดพีรพัฒน์นะครับน้องทายกฤษดาผู้บ่าวทหารในพี่น้องครับ พระเอกตุ้มชนะจันทร์นะครับน้องฟิล์มน่ารัก จุ๋มบิมประภาดาคอยเลื่อมเตอซื้อเจ้าแต่ว่า <laughs> พร้อมกับนกกิ๋วกนกวันครับเดี๋ยวพอกันในช่วงคอนเสิร์ตพี่น้องครับน้องน้ำพันธ์มานี่ก่อนนะครับน้องคอปเตอร์ยูสกอน15เวากับพี่น้องสกอนเด็กหน่อยอายุ13 ปี
9 ปีค่ะ
9 ปีก็อยากมาเป็นหมอลำพี่น้องครับซื้อว่าจังได
น้องเหมยธัญรัตน์ค่ะ
น้องเหมยท่านยาลัดอลังการโชว์
ค่ะ
มาอยู่จากอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านหนองเหลืองค่ะ
อยู่บ้านหยัง
อำเภอสุวรรณคูหาค่ะ
สุวรรณคูหาโอ้ยถามคำตอบคำเว้ยก็บ่ตอบทีเดียวมันแล้วโหลดสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูป้านมือนี้สิมาร้องเพลงสิมาร้องเพลงให้แม่เฮาฟังอย่าเป่าเอาทางคุณสกอนน้องคอปเตอร์เอิญ
รันเพื่อนนะครับบัตรจักบาทนะครับแม่
120 120 บาท
ร้อยซาว
อยู่ทางบ้าน129
ครับผมสำหรับไพ่สีเขากุมปิดไพ่ท่านในเขากุมปิด
ครับ
บัตรหลักอายนะครับไพ่เป็น
แมน
FC น้องอายอยู่นี่ขอเสียงหนะครับ
โอ้หลาย
ในกลุ่มกับพิมพ์เขามาเนี่ยเด้อครับไพ่ FC พอนก มี FC พอพงบอนอ
โอ้ยเจ้าแมนเบิงหมอลำแบบบ่มีชีวิตกะห้องให้มันคือคนนี้เป็นหยังขอเสียงแฟนคลับน้องอาอายแน่เร็ว มันจังคอยมีอารมณ์รวมเนี่ยเว้ย <laughs> นะครับสำหรับพี่น้องที่กำลังชมกลุ่มปิดอยู่ทางกลุ่มเปิดอยู่ทางบ้านเขากลุ่มปิดเด้อพี่น้องครับมวลซืนโฮแซลแท้แน่นอนน้องน้ำพันธ์พรพี่มนอายุ
ครับ
13 ปีพี่น้องฟังเสียงแล้วรายงานตัวกับพี่น้องเฮาบอกพี่น้องเฮาเขากลุ่ม
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องนภันพรพิมลค่ะ อายุ 13 ปีมาจากจังหวัดมหาสารคามค่ะ